กำลังจะกินข้าวค่ะเพิ่งคุยงานกลุ่มเสร็จเลย สวัสดีสลันนุชเราเจอกันอีกแล้วอ่ะ <laughs> อีกแล้วอ่ะสลันนุช ครับแองจี้ครับ ให้รู้ว่าเป็นห้องใครไง กินข้าวกันอย่างทุกคน ดีขึ้นแล้วค่ะ กลับมาโอเคแล้ว ช่วงก่อนยมจัด เราไม่ได้มาไลฟ์ขายตุ๊กตากันนะคะทุกคน หายปวดแล้วพี่พลอยหายปวดแล้ว เสียบิวมาว่ะ บอกไม่เอาคนเทศกับบีรูด จ้า ก็สลัดโลจ้าทำไมจ้าสลัดนุช กินข้าวเนาะเดี๋ยวทุ่มครึ่งเจอกันเนาะสลัดนุชเนาะ ทุ่มครึ่งนะครับน้องๆ สวัสดีจ้าทุกคนเป็นไงบ้างครับ ทุกคนเป็นไงบ้างวันนี้มีใครได้ไปดูงานแอตลาสไหมจ๊ะ สวัสดีค่ะพี่ตา ใช่ค่ะหนูไม่ได้มาไลฟ์นานมากมีกิจอะไรให้ทำเยอะแยะมากมาย กินยาแล้วครับผมกินเรียบร้อย สวัสดีจ้ะพี่เจ ขอกินด้วยก็ได้นิดหน่อย น้ำยำมันจะเผ็ดมากไหมไม่รู้ มันหอมมาก โมโม่จาน แป๊บหนึ่งได้ไหมก็เดี๋ยวไปกินอยากกินจินดามากเลยตอนเนี้ยอยากกินจินดากับตีน้อยสุดๆไม่เอามะเขือเทศอ่ะ พี่มีงานเยอะไหม นี่ไงเดี๋ยวก็มีงานแก๊ปแล้วก็ งานแคทไงแก๊ปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะทุกคนแล้วก็แคทที่เชียงใหม่ ใครยังไม่ได้ไปซื้อบัตรแคทก็ไปซื้อได้นะตอนนี้ยังมีขายอยู่มามาเจอกันนะทุกคน เชียงใหม่เจอกัน ไม่ให้ไม่ให้ตุ๊กตาทั้งนั้นนะคะไม่ขายตุ๊กตานะคะห่วงมาก ปะไปจินดาเลยเหรอ เลยเหรอพี่ตาล หนูก็แตะกำลังแกะยำเลยจินดาเลยเหรอ มันคำใหญ่อยู่ งอง ยังไม่แป้วอ่ะ
I used to roll my eyes, I just couldn't
อืม กินตอยกินจานกิน
Valentine's
กินยำเส้นแก้ว something
Day. I used to take my pride in the way that I defy all romantic conventions and unrealistic.
เนี่ยเจอที่เชียงใหม่ครับ
I confess I'm lactose intolerant.
เราจะได้คิวสลัดย่อยพอดีหนูก็ว่างั้นนะพี่ ตีน้อยไหมมึงใจเย็นๆกูไปคุยงานกลุ่มอยู่ออกไปไหนไม่ได้
And try romanticizing.
กินเยอะๆได้เลยค่ะ อร่อยค่ะอร่อย ดีขึ้นแล้วค่ะ happy แล้ว เราไม่มีอาการปวดหัว ไม่มีอาการโยมอะไรทั้งสิ้นแล้ว
Three thousand, more than the highest mountain. You're the sun in my sky.
ฟางชุยหึเหรอมันไปเล่นฟางชุยเหรอ หึ
Never thought I was sentimental, but I guess I always had the potential.
อืม
Had a feeling from the start when you became the match to my spark. So even if you're not in the mood,
กล้วยค้างเหรอ
on a silver spoon. I hope it don't make you feel queasy, 'cause I'm about to get real cheesy. I confess I'm lactose intolerant.
หายเรียบร้อยแล้วทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงกล้วยพร้อมกลับไปทำงานแล้ว เจอกันแน่ยี่สิบสี่นี้งานแก๊ปเจอแน่ บอกเลยว่าเจอ
When it comes to you and me, I don't mind a little cheese.
ดูดิดูหนูนอนเยอะตาหนูบวมอ่ะ แต่แบบ ทำลายชีวิตคือแบบพังจัดเลยนะตอนใช้ชีวิตตอนกลางคืนแล้วก็แบบตอนกลางวันตื่นแบบบ่ายสองอะไรเงี้ยเมื่อคืนหนูเก็บห้องยันตีสามกว่า คือเราไม่ได้แบบ อยู่ห้องนานมากคนคือแบบ feel แบบ ห้องมีไว้เพื่อนอนอย่างเดียว แล้วพอแบบว่า เราได้แบบอยู่กับห้องอะไรเงี้ย ก็เป็น feel แบบว่าเฮ้ยเก็บห้องในความรู้สึกห้องรกมาก เราก็เก็บห้องเลย เก็บห้องนอนไปละส่วนหนึ่งช่วงเย็น แล้วก็คุยงานกลุ่มต่อเสร็จปุ๊บแล้วเก็บเสร็จห้าทุ่มกว่าอะไรเงี้ยหลังจากนั้นแล้วก็มาเก็บห้องนั่งเล่นแล้วต่อ เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จตีสามจ้ะแม่ เมนใครใน เอ็ก จี พี่จูรินฮะ เขาชื่อจูรินป่ะวะคนที่เขาใส่ฮู้ดสีส้มอ่ะ เขาเท่จัด คิดถึงพี่นัทมาก แม่เป็นไงบ้างโกอินเตอร์ หัวเพลงดี ดูดไปสิดูดไปดูดไป ฟังเรียบร้อยดิโต้อะ อร่อยไหมอร่อยครับ หายปวดแล้วทุกคน เดี๋ยวยี่สิบสี่เต้นยับพูดแค่นี้ เดี๋ยวเต้นเพลงน้ำหยดน้ำตาแรงๆเลย อร่อย หยดน้ำตา ครบนิวจีนซุ่ม ภาษาเกาหลีร้องยากมากอะ แบบยอมแพ้กับการที่ร้องเกาหลีอะ I got no time to lose เดี๋ยวว่าลบหนึ่งพันเหรอ ก็คือคอนนั้นอะ หนูหลับเลยนะหลับกลางเวทีเลยนะ อืมน้ำชอบพี่กล้วยมาสิปีอืม น้ำเปลี่ยนแปลงทุกอย่างก็เพื่อพี่ บทพี่ชน ต้องไปถามแม่ฮะใครที่จะ ซี เอฟ ตุ๊กตา เจอกันเชียงใหม่เจอกันเชียงใหม่ครับใครไปเชียงใหม่ ก็เจอกันเด้อ อ่ะ ใครที่ไม่อยู่เชียงใหม่ค่ะก็สามารถไปเจอกันได้ที่ Cat Expo ขอนแก่นนะคะสุดยอด แต่ถ้าใครนะคะที่อยู่กรุงเทพนะคะก็มาเจอกันได้ที่งาน Grab ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ โอ้ยเผ็ดอยู่นิดนึงสวัสดีจ้ะพี่นินจาคนสวย นี่สิลองแกล้งแกล้งชวนพ็อกซี่เต้นหยดน้ำตาหน่อย เราจะได้มีโอกาสได้คุยกันหรือเปล่า พ็อกซี่เขาก็ตัวพ่อเหมือนกันนะ เผลอๆแบบขึ้นเวทีลงเวทีเอาหายหายอย่างเงี้ย เสียงกล้วยดูแปลกๆยังขึ้นจมูกอยู่จ้ามีน้ำมูกนิดนึง ทำไมกล้วยไม่แบ่งน้องข้างหลังบ้างไม่แบ่งหรอก แบะ แบะ อยู่ลาวแต่อยากเจอกล้วยอ่ะ กล้วยก็อยากไปลาวเหมือนกันกล้วยพูดเลย อยากไปลาวมาก นี่คันที่แฮนน่าขายประเทศลาวแบบสุดมากเอ ตำมะม่วงเหรอที่มันเป็นฝานบางๆอ่ะโคตรน่ากินเลยพี่แฮนน่าเปิดรูปไปดู ไปหาทั้งงานแก๊ปและไปหาทั้งเชียงใหม่ด้วยเยี่ยมมาก สวัสดีจ้าคุณหนึ่งพาด้วย ว่ากินยำเส้นแก้วน่ะ น่ากินไหม แต่ผักกินไปหมดแล้ว เอ้า ตำหลวงพระบางใช่พี่ปาม หนูยังจำจนถึงวันนี้ว่ามันน่ากินมาก ตอนนั้นเราเมาด้วยกันนี่พี่นานใช่ไหม โอ้น่ากิน เฮ้ยจุ้งจุ้งทะลักจุ้ง แย่ละ แย่ละ สลัดโลมันขาดอ่ะทุกคน เอ๊ะ โอ้หนูอยากกินมากเลยอ่ะ มันดูน่ากินมาก อืมอืม หาวันจองเลยเลยเหรอพี่ตามไปด้วยเปล่า แต่มันต้องไปกินถึงหลวงพระบางไงคือพี่แคนเขาแบบ เขาขายมากก็ที่นู่นคือแซ่บไม่มีที่ไหนเหมือนอะไรเงี้ย มาขอนแก่นน่าจะวันที่สิบสองนะคะไม่ใช่เดือนนี้ด้วย เดือนเหรอถ้าเดือนของจัง คำโตอ่ะ มาม่าหรือกล้วยทอดเหรอ เรากินมาม่าก่อนเป็นของคาวแล้วค่อยกินกล้วยทอดต่อเป็นของหวาน เราไม่ต้องเลือก เอากินทั้งสองไปเลย Hi Cambodia fan Hello หิวก็ไปหาอะไรกินค่ะทุกคน ทำสีผมอีกไหมยังไม่ทำค่ะน่าจะอยู่สีนี้นานๆนี่หรือว่าจะปล่อยโคนนิดนึงละให้มันยาวหน่อย เพราะว่า เรากัดอีกไม่ได้ หัวเราจะไม่อยู่เราเลยต้องไว้โคนให้ยาวหน่อย สักพักเลยแหละ ให้น้องได้ฟื้นฟูแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อย กัดมันต่อ คิดยังไงครับว่าทัวร์ของแฮนนี่อะคะเก๋อะ เก๋มาก เห็นไหมเป็นไวรัลเลยคำว่าทัวร์เนี่ยมันเลิศแฮนนี่มันเลิศ ว่าใช้แชมพูอะไรเหรอคะอยากรู้ใช่ไหมคะสปอนเซอร์เข้าได้ลูกค้าเข้าได้นะคะยังไม่มีนะคะตอนนี้ สีเล็บสวยมากน่ารักไหมเป็นเล็บเจลอะ มีวิงวิงเลย น่ารักเนาะ หายปวดแล้วแม่หายปวดแล้ว เหมือนเขาเอาจริงนะเอาจริงนะ อ๋อกุ้งตก พี่หนูเอาจริง เหมือนเขาไม่โลมาให้ดูแล้วอะ แม่ โลมาให้หนูหน่อย กุ้งหนูตกพื้นเลยอะ คนดูมันชิ้นแบบ ชิ้นใหญ่มากคือโลมันแตกแบบสุด หนูกินง่ายละเนี่ย กินยำเส้นแก้วเราจะสวยเหมือนพี่กล้วยไหมกินอะไรเราก็สวย กินอะไรก็สวยกินไปเลยเลิศ มันคำใหญ่มากเลยอ่ะ แต่ผมตอนนี้ไม่ได้มือเปื้อน ฮัลโหลเวเดอร์ ดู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  งานสวยสุดให้ไฮโฟยูทูจริงค่ะ ทุกคน อยากจะบอกว่า cushion glow จึ้งมาก คือแบบ งานผิวสุดอะ ตอนนี้ล่าสุดที่แบบหยิบมาใช้ใช่ปะก็จะมี ยังไม่ได้ลองครบทุกตัวนะในตอนนี้ที่แบบใช้อยู่ใช่ปะจะมีตัวแป้งใช่ปะ แล้วก็ตัว เฮ้ยอยากจะหยิบมา แป๊บนึง เดี๋ยวอะ
Couldn't get better than this. Then we'll walk under the moonlight, too quiet and too cold. Then we'll tiptoe under the starlight.
จะบอกว่า ตัว cushion glow เบอร์ศูนย์สองอ่ะ มันจึ้งมาก Natural Glow แต่ที่จึ้งกว่านี้คือแป้งตัวนี้ทุกคนสีนี้นะสีนี้ คือสีนี้เนี่ยแต่ละสีมันไม่เหมือนกันนะทุกคนมันมีสี่สีในตัวแป้งฝุ่นเนี่ยมันมีสี่สีไม่เหมือนกันไอตัวเนี้ยคุมมัน ใช่ ใช่ปะวะหยิบมาผิดปะวะ เอ้ยแป๊บนึงหยิบผิดสี
We're gonna watch your favorite movie. It's airing fourteenth February.
เอาใหม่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  จะบอกว่าแต่ละสีไม่เหมือนกันไอตัวนี้สีขาวตัวนี้ตัวนี้ คุมมัน มาก คือแบบ โปะตอนเช้าทีเดียวใช่ปะแบบทานู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บลงแป้งปั๊บ อยู่ทั้งวันไม่มีเลยมันทีโซน ไม่มีตัวนี้ตัวนี้เลย เนี่ยกล้วยใช้ ของจริงแล้วอีกอันนึงก็คือไอตัว Touch Up อะ Touch Up ตลับสีขาว แม่ ก็หนูอ่านในโพยเนี่ยแป๊บนึงหนูอ่านในโพยอ่ะเขาบอก หนูยังเก็บโพยแม่ไว้อยู่นะ เนี่ย เขาบอกว่า เนี่ยล่าสุดกูล่าสุดเถียงกับเจ้าของแบรนด์ <laughs> เนี่ยเขาบอกว่าโปร่งใสคุมมันยี่สิบสี่ชั่วโมง สีเทาเนี่ยเบอร์รูขุมขน นี่กลางโพยเลย บอกเลยว่าเทพลองล้างมือก่อนอ่ะ หนูมีโพยแม่แม่เถียงหนูไม่ได้หนูมีโพยหนูพูดแค่นี้ หนูไปล้างมือก่อนนะทุกคนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
Right here in front of me.
กลับมาแล้ว เฮ้อ นั่นแหละค่ะทุกคนบอกเลยว่ามันจึ้งมากมันจึ้งทุกตัวเลยพูดแค่นี้ไอตัวกันแดดก็เลิศ ไอตัวกันแดดก็เลิศ เอาจริงแล้วทุกตัวแต่ชอบ ตัวสปอนของเขามากเลยอะแล้วก็ตัวแปรงนะคะทุกคนขนเขานุ่มมากพูดแค่นี้ไอตัว blender อะตรงไข่อะนุ่มมาก นุ่มมาก คือคือมันควรค่าทุกคน for you to skin อะควรค่าต่อการไปตำพูดแค่นี้ไม่พูดเยอะแค่นี้ แค่นี้ไปตำจบ ปิดการขาย ปิดการขายกินต่อ ควรค่า ที่สุด <laughs> มีแค่แบกกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบตัวจ้ะแม่ กล้วยไม่กัดสีคิ้วเหมือนแทนนะอืมกล้วยรู้สึกว่าคิ้วกล้วยมันยังลิงก์กับไอตัวปลายผมสีดำอยู่ ก็เลย ยังไม่กัดดีกว่ารู้สึกว่า เราก็ไม่ได้ เก๋และห้าวขนาดที่จะไปกัดคิ้ว คือใจเราไม่ใจเราไม่ไม่เฟี้ยวพอใจเรายังไม่ถึงว่ะ ต้องยอมน้องพันกับ คุณแฮนนี่นะคะเรื่องนี้ แต่กัดมันก็เก๋เนาะตอนแรกอะ ที่ทำครั้งแรกอะช่างก็ถามว่าจะกัดคิ้วไหมตอนแรกก็เกือบแล้วแหละแต่แค่รู้สึกว่า เอ้ยยังดีกว่า อีกนิดนึงแป๊บนึง จอแดนชาวิสโอลิฟตำไปยังยังจ้ะ ยังจ้ะทางนี้ อืม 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 เขาบอกว่า ตอนเนี้ย มีใจให้ Air Force One พี่เอ็กกับทิฟฟานี่อ่ะ อืม เราแบบ อยากได้มากอันนั้นอ่ะ สวัสดีจอร์จน้องรัก คนหล่อเท่ของพี่ ตีน้อยค่ะทุกคนทวงตีน้อยจากกล้วย แกมาตอบแชทก่อน แกตอบแชทเราก่อนพูดแค่นี้ก่อนที่จะมาทวงตีน้อยในไลฟ์อะแกตอบแชทเราก่อนอืม Enjoy eating ค่ะทุกคน เอาแอมเบอร์ไปก่อนไหมฮะเอ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ขอดูเล็บหน่อยน่ารักไหม เล็บไม่ใช่กล้วยสุดๆเลยแต่แค่รู้สึกว่า มันโตตี้อ่ะ มันต้องเป็นโทนแบบเนี้ยเราไม่สามารถทำแบบเหมือนทุกครั้งได้ กล้วยไม่ได้ตุ๊กตาใหม่มาเพิ่มเลยค่ะ นอกจากซะว่าแม่กล้วยจะซื้อมา แค่นี้ก็เต็มห้องแล้วทุกวันนี้บอกแม่ว่าแม่หยุด แม่หยุดก่อนไม่มีอะไรใส่ ได้แล้วในห้องนี้ห้องเต็มมากห้องหล่นมากตอนนี้ จอร์จแกอย่ามาหัวเราะอย่างนี้ แกตอบแชทเราก่อนแค่นั้นจบแล้วค่อยมาทวงเรื่องตีน้อยกันโอเคจบเลย ดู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  เดี๋ยวอีกสักพักกล้วยไปแหละเพราะว่าเดี๋ยวทุ่มครึ่งกล้วยต้องไปคุยงานกลุ่มต่อ หมดแล้วค่ะตุ๊กตา ไม่จ้าเรามาไลฟ์กินเนาะ หายปวดแล้วจ้าแม่ เมนใครในฮอกพ็อกซี่ตอนแรกอะเราเมนนุกุลกับหนูกรแล้วก็พอได้ทำงานร่วมกับพ็อกซี่อะเรารู้สึกว่าเราคีบวงทุกคนแบบน่ารักมากจริงๆในพ็อกซี่ แบบทำงานด้วยสนุกอะแล้วก็มี character ของแต่ละคนอะไรเงี้ยซึ่งแบบ คีบวงนะคะทุกคน น่ารักค่ะ <laughs> ทำไงจะหายถึงคิดถึงก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสี่ก็มาเจอกันได้นะที่เซ็นทรัลเวิลด์ เปิดมาเปิดมาเปิดมาเพื่อนคนหนึ่งเขาแอบชอบเธออย่างนี้เลย เมนใครในแอดลาสเหรอคะก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่าเมนพี่เออร์วินน่ะ รักเออร์วินมากเลยแบบเออร์วินตัวมูมูแค่นี้เองร้อยเก้าสิบสามเซนตัวมูมูแค่นี้เอง ฮ่า เราไปมินิคอนเป๊ปซี่เอ้ยได้เหรอเจ๋งเจ๋งยี่สิบสี่เจอกันแน่นอน ครับยี่สิบสี่วันเกิดจีจี้ครับรู้แล้วครับก็ happy birthday นะครับจีจี้ก็เดี๋ยวเจอกันได้ไหม ก็เดี๋ยวไปหาจีจี้อยู่แล้ว เหมือนห้องพี่ตาออมเลยเหรอพี่ตาเออพี่ตาออมก็ตุ๊กตาเยอะเหมือนกัน เมนใครใน Trinity คะพี่พายมันก็ต้องเป็นคุณปอเช่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ Boy อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องเป็นพี่ปอเช่อยู่แล้วโอ้โห my bro my bro โคตรจะหล่อเท่ มันต้องพี่เชอยู่แล้วพี่เชแน่นอนพี่เช <laughs> ใช่ไหมจีจี้เราก็ต้องเมนพี่ปอเช่อยู่แล้ว <laughs> พี่เช แต่ผมเป็นพี่ฝ้ายโฟอีฟครับเฮ้ยพี่น้ำตาลเราก็ว่าไปเราก็ว่าไป ชอบจริงๆเลยอวยกันเอง สั่งของหวานมารอยังแกอย่ารู้ทันกันสิ มีแล้วอยู่ในตู้เย็น กล้วยนี้ใช่คนที่เสยผมล้านวิวไหมครับจริงเหรอหนูเสยผมล้านวิวเหรอ รอ โฟร์ อีฟ เอ็กซ์ Proxy อ๋อพิกซี่ แล้วก็จะเป็นเพื่อนหญิงพลังหญิงสิบคนโคตรเท่ เจอที่เชียงใหม่จ้าเจอกันจ้า ฮัลโหลอาจารย์ลังสวัสดีจ้า โฟร์ อีฟ X Trinity เอา น่ากลัวนะโปรเจกต์เนี่ย เหนื่อยที่จะต้องไปเต้นสู้กับพี่เชอ่ะพี่เชเขาเต้นแรงอ่ะพี่เชเต้นแรงเกินอ่ะไม่ไหวไม่ไหว ถ้าเราเต้นทีนี่เราก็ต้องมี part เต้นให้เขาสักแปดแปด solo dance คนเดียวเลยพี่เชเอาไปเลยอย่างเงี้ย <laughs> ได้เต็มห้องจ้า ก็เดี๋ยว ไปแล้วนะ เจอกัน วันที่ยี่สิบสี่ถ้าคนที่ได้มานะคะ แล้วก็คนที่ยี่สิบห้าเจอกันที่ Cat Expo นะคะ เชียงใหม่เด้อ เจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย